สวัสดีครับนักเรียนทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็มาพบ กับครูเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับในรายวิชาศิลปะนะครับ วันนี้จะว่ากันในเรื่องของทัศนธาตุนะครับ ว่าทัศนธาตุนั้น จะมีอะไรบ้าง นะครับ ทัศนธาตุนะก็คือ องค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้เกิดงานศิลปะ ที่ ดูดีสวยงามได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อันแรกนะครับจุดเริ่มต้นของงานศิลปะเลยคืออะไรนักเรียนรู้ไหมครับ จุดเริ่มต้นเลยนะครับของงานศิลปะนะ จะเริ่มจาก ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับคืออะไรครับ คือจุดนั่นเองนะครับจุดนั่นเอง เมื่อนักเรียนนำจุดมาต่อๆกัน จะกลายเป็นอะไรครับ เมื่อนำจุดมาต่อๆกันแล้วนักเรียนลากปื๊ดไปอย่างนี้จะกลายเป็นอะไรครับ นะครับเป็นเส้นนั่นเองนะครับผม ครูขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งเส้นนะ เส้นจะประกอบไปด้วยหลายเส้นหลายประเภทเลย นะครับผม อย่างเช่นเส้นตรงแนว ตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียง นะครับเส้นโค้ง เส้นคลื่น เส้น หยัก นะครับ หรือเส้น ก้นหอยหรือขดหอยนะครับหรือเส้น อะไรก็แล้วแต่อันนี้คือเส้นอะไรครับ เส้นอิสระนั่นเองนะครับผม อันนี้เราก็เคยเรียนกันไปแล้วเนอะว่าเส้นอันนี้มันจะให้ความรู้สึกยังไงเนอะแต่ละเส้นให้ความรู้สึกต่างกันไปนะครับผม มาดูต่อไปนะ หลังจากเส้นนะครับเมื่อนักเรียนนำเส้น ที่ได้ที่ครูบอกเมื่อกี้ เอามา ต่อกันจะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น รูปร่างนั่นเองนะครับผม รูปร่างนะจะมี กี่มิติครับ รูปร่างนะครับจะมี2มิตินะครับ2มิตินะซึ่ง นักเรียนจะเห็นทางด้านนี้ ใช่ไหมครับกับด้านตรงนี้ คือด้านกว้างกับด้านยาวนั่นเองเนาะ จะมี2มิตินะครับ ต่อมา เมื่อครูนำ เส้นมาต่อเพิ่มเติม สมมติครูให้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนครูให้เป็นตัวนี้ อันนี้ก็คือ 2 มิติเหมือนกันถูกไหมลูกเป็นรูปร่างมี 2 มิติเนาะ ถ้านักเรียนอยากให้มี 3 มิติทำยังไงครับ ก็คือเติมด้านที่ 3 ของมันเข้าไปก็คือ ความหนาของเขานั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็น มิติที่ 3 นะครับกรณีเดียวกันรูปเมื่อกี้ พอรูปเมื่อกี้ อันนี้ 2 มิติ ถ้าอยากให้เห็นเป็น 3 มิติเราเติมความหนาของเขาเข้าไป นะครับ ด้านตรงนี้ครับจะคือ มิติที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็คือจะเห็นความกว้างความยาวแล้วที่เพิ่มเข้ามานะ ก็คืออะไรครับ ความ หนาของ ตัววัตถุ ของเรานั่นเองนะครับมิติที่ 3 ก็เลยกลายเป็น 3 มิตินะ ต่อไปนะครับ เมื่อมีจุดเส้นรูปร่างรูปทรงแล้ว อันต่อไปคือ ขนาดและสัดส่วนนะครับถ้าเราอยากให้ภาพของเรามีความสวยงาม มันจะต้องมีขนาดและสัดส่วนไม่ใช่ว่าเท่ากันหมดนะครับผม อย่างเช่นขนาดและสัดส่วนสมมติครูเติมตัวนี้เข้าไป สักครู่นะครับ สักครู่นะ ครูเติมตัวนี้เข้าไป เห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นขนาดและสัดส่วนและ ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมลบตรงนี้นะความจริงจะต้องไม่มีตัวตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวครูลบให้ใหม่จะได้เห็นขนาดและสัดส่วนชัดเจน อย่างนี้เห็นไหมครับ นักเรียนจะเห็น ขนาดและสัดส่วนและมันจะมี พื้นหน้านะครับที่อยู่ด้านหน้าสุดคือตัวนี้อยู่ด้านหน้าสุดเนาะเลข1อยู่ระยะกลางนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้เลข2นะครับถ้าอยู่ระยะไกลสุด ก็คือ เลข3นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นมีระยะมีขนาดมีสัดส่วน ใกล้กลางไกลนั่นเองนะครับผม เมื่อมีขนาดและสัดส่วนเพิ่มเข้ามาแล้ว เราจะต้องมีอะไรครับ มีสี นั่นเองสีก็คือเราก็ระบายตาม สัดส่วนตามขนาดตามประเภทของสีที่เรามีได้เลยเนาะสีมันก็จะมีหลายประเภทหลายแบบมากเลยอย่างเช่นสีไม้ สีน้ำสีโปสเตอร์สีอะคริลิกสีชอล์กสีเทียน สีน้ำมันอย่างนี้นะครับก็เลือกใช้ให้เหมาะกับ วัสดุ งานชิ้นงานวัสดุงานของเรานะครับ ผมเมื่อมีสีแล้วเนาะ ก็จะมีในเรื่องของแสงและเงาให้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างเช่นครูลงอันนี้ภาพธรรมดาเนาะสมมติถ้าครูลงแสงและเงาเข้าไป ครูลงแสงและเงาเนาะ รอสักครู่นะครับ เมื่อครูลงแสงและเงาเข้าไป ตามนี้โดยคร่าวๆเนาะ แต่เงาจริงต้องใช้ดินสอ EE เนาะ อันนี้ครูเอาโดยคร่าวๆครูเติมแสงและเงาเข้าไปมันก็จะดูเป็น มีความ เขาเรียกว่าไงครับดูเป็นไงมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้คือแสงเนาะถ้าในส่วนในเรื่องของเงา เงาก็คือ การที่ แสงส่องผ่านวัตถุแล้วเกิดการตกกระทบของ แสงกับวัตถุนะครับอย่างเช่นสมมติครูให้ แสงเข้าทางด้านลูกศรนี้ เงาจะควรจะไปอยู่ทางด้านไหนลูก ทางด้านนี้เนาะนี้เนาะเงาก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าในกรณีกลับกันถ้าครูให้แสงเข้าทางด้านนี้ เงาก็จะไปอยู่ทางด้าน ทางนี้ถูกไหมครับ โอเคเนอะเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดลึกๆกันเนอะ ต่อไปนะครับเมื่อมีแสงเงาเข้าไปแล้วมีขนาดสัดส่วนเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเนอะ ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของอะไรถ้าอยากให้ภาพสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ จะเป็นพื้นที่ว่างสมมติ ที่กรอบก่อน ตรงนี้ เมื่อครูตีกรอบนะครับตรงไหนคือพื้นที่ว่างครับผมพื้นที่ว่างก็คือตรงนี้นั่นเองบริเวณตรงนี้ นี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะนี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยคือพื้นที่ว่างเนาะ นี่ตรงนี้นะครับคือพื้นที่ว่าง มันจะทำให้ภาพดู มีความ ไม่แออัดนะครับไม่เบียดกันจนเกินไปเนาะ มันดูไม่รกไม่สบายตาไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับนี่คือประโยชน์ของพื้นที่ว่างนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของ ลบนี่ก่อนในเรื่องของพื้นผิวนะครับพื้นผิว ตีกรอบใหม่ก่อนนะพื้นผิวนะครับ ในเรื่องของพื้นผิว พื้นผิวมันก็จะมี หลายพื้นผิวมากเลยอย่างเช่น อาจจะพูดอธิบายก่อนพื้นผิวคืออะไรเนาะพื้นผิวคือสิ่งที่ อยู่รอบนอกของวัตถุนั้นๆนะ ที่นักเรียนเอามือสัมผัสมือลูบได้อย่างเงี้ยมันจะมียังไงมั่งลูก มี อย่างเช่นแอปเปิล พื้นผิวเป็นยังไงลูกผิวของเขาเรียบใช่ไหมเรียบเนาะ ทุเรียนพื้นผิวเขาเป็นไงลูก ขรุขระแหลมเนาะ สตรอเบอรี่ ลักษณะเป็นยังไงลูก หยาบๆหน่อยเนาะไม่ค่อยลื่น อันนี้คือพื้นผิวนะ นักเรียนพอเข้าใจเนาะถ้าพื้นผิวในงานศิลปะนะครับ มันจะเป็นแนวนี้ลูก พื้นผิวในงานศิลปะ นี่นักเรียนจะเห็นนะครับ พื้นผิวในงานศิลปะ จะมีขรุขระ หลายแบบหลายรูปแบบเนอะมีเรียบบ้างขรุขระบ้างอย่างนี้นะครับ จะทำให้ชิ้นงาน ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ดูมีอะไรที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนาะไม่เหมือนกับการระบายสีให้เรียบๆธรรมดาอย่างเดียวนะครับผมนี่คือในเรื่องของพื้นผิวเนาะ อ้าวอันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะในเรื่องของทัศนธาตุนะครับเดี๋ยวครูย้อนให้ฟังนะทัศนธาตุนะครับก็จะประกอบไปด้วย จุดใช่ไหมลูกจุดจุด เมื่อนักเรียนนำจุดมาเรียงต่อกันก็จะกลายเป็น เส้นนะครับ เมื่อนำเส้นมาเรียงต่อกันจะกลายเป็น รูปร่างถูกไหมครับ เมื่อนำเส้นมาประกอบเข้าไปอีกให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นอีก มันก็จะกลายเป็น รูปทรงนะครับรูปร่างมีกี่มิติครับลองตอบอีกทีสิ รูปร่างมี2มิตินะครับผมรูปทรงมีกี่มิติครับ ถูกต้องครับ3มิตินะครับผม3มิติมิติที่เพิ่มขึ้นมาคือมิติตรงนี้นะครับ คือความหนาของเขานั่นเอง นะครับ โอเคนะครับผม ตามนี้เนาะเมื่อมี รูปร่างรูปทรงและจุดเส้นรูปร่างรูปทรงและก็มาในเรื่องของขนาดสัดส่วนที่จะกำหนด ความสมจริงมากยิ่งขึ้นเช่นระยะหน้าก็จะวัตถุใหญ่หน่อย นะครับระยะไกลก็จะวัตถุเล็กหน่อยนะครับ โอเคเนาะอย่างเช่นสมมติครูวาดอย่างนี้ อย่างนี้เห็นไหมครับมันก็จะดู มีลักษณะสมจริงมากยิ่งขึ้น ก็คือ วัตถุที่อยู่หน้านะครับก็จะชิ้นใหญ่หน่อยวัตถุที่อยู่ระยะกลางก็ชิ้นกลางๆย่อเอาลงมาหน่อยนะครับวัตถุที่อยู่ไกลก็จะ เล็กสุดนั่นเองนะครับผม เมื่อมีขนาดสัดส่วนแล้วนะก็จะกลายเป็นในเรื่องของสีก็คือการระบายสีลงไปให้มันเกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของแสงเงาที่จะเพิ่มเข้าไปให้มันมีความสมจริงความเหมือน มากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของพื้นที่ว่างก็จะทำให้ เรามีความรู้สึกภาพของเรานั้นไม่แออัดไม่ เบียดกันจนเกินไปดูแล้วสบายตานั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ พื้นผิวนะครับพื้นผิวก็คือ สิ่งที่นักเรียนสัมผัสจับต้องได้นั่นเองนะครับก็จะมีเรียบขรุขระแหลมคม อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ นะครับ พื้นผิวมันจะใช้ในงานศิลปะได้ก็ดูตามภาพเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ครูก็ ขอจบ ในเรื่องของทัศนธาตุเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าครูจะมีอะไรมานำเสนอต่อนะครับผม แล้วก็สำหรับนักเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ขอในเรื่องของโควิดนิดนึงเนาะสถานการณ์ช่วงนี้นะ ก็ให้นักเรียน ดูแลตัวเองนะครับ ไปหยิบจับอะไรภายนอกบ้านนะครับ ก็ พยายามล้างมือฉีดแอลกอฮอล์ใช้เจลแอลกอฮอล์ออกไปข้างนอกก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ เนาะ เราจะได้กลับมาเรียนกันได้ตามปกตินะครับผมฝากในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูแล้วมีข้อสงสัยยังไง สามารถสอบถามครูได้ ตามช่องทางเช่นเคยนะครับ ในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ใน Messenger ที่เรียนออนไลน์กัน หรือจะเบอร์โทร ส่วนตัวโทรหาครูถามครูได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอจบ การนำเสนอเรื่องทัศนธาตุนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ